เมื่อค้างคาวขยับปีกโลกฉีกออก แต่ละถิ่นถูกขังคอกทั้งออกตก แต่ละใจไหวหวั่นสั่นสะทก เกิดนรกบนสวรรค์ทุกชนชั้น ทุกคนทราบไหมคะว่าเชื้อไวรัส COVID 19 คืออะไร ถ้าทุกคนยังไม่ทราบ พวกเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเชื้อไวรัส COVID 19 กันค่ะ ไวรัส COVID 19 คือไวรัสชนิดเดียวกันกับไวรัสที่ก่อให้เกิดโรคซาร์ส ซึ่งมีต้นตอมาจากเมืองอู่ฮั่น มณฑลหูเป่ย ประเทศจีน ผู้ที่ติดเชื้อไวรัส COVID 19 ส่วนใหญ่มักมีอาการไม่รุนแรง คือมีไข้สูง ไอ เจ็บคอ จาม น้ำมูกไหล ในขณะที่บางสายพันธุ์อาจก่อให้เกิดอาการรุนแรง เช่น ปอดอักเสบ เชื้อไวรัส COVID 19 สามารถติดต่อได้จากคนสู่คน เช่น การสัมผัส การไอ และการจาม ประเทศไทยของเรามีผู้ติดเชื้อณข้อมูลวันที่ 6 กันยายน 2563 จำนวน 3,438 ราย รักษาหายแล้ว 3,279 ราย และเสียชีวิต 58 ราย การปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส COVID 19 โดยยึดหลัก 3 ลอในการป้องกันเชื้อไวรัส COVID 19 ลอที่ 1 ล้างมือทุกครั้ง ลอที่ 2 เลี่ยงการติดโรค และลอที่ 3 ลดการแพร่กระจายของเชื้อ ลอที่ 1 ล้างมือทุกครั้งหลังการสัมผัส โดยมีหลักของการล้างมือ 7 ขั้นตอน ด้วยน้ำสบู่ น้ำสะอาด และเจลแอลกอฮอล์ วิธีที่ 1 ฝ่ามือถูกัน วิธีที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือ นิ้วถูซอกนิ้ว วิธีที่ 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว วิธีที่ 4 หลังนิ้วถูฝ่านิ้ว วิธีที่ 5 ถูแม่โป้งด้วยฝ่ามือ วิธีที่ 6 ปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ วิธีที่ 7 ถูรอบๆข้อมือ ลอที่ 2 เลี่ยงการติดโรค โดยไม่สัมผัสคลุกคลีกับผู้ป่วยที่มีไข้ ไอ จาม น้ำมูกไหล เลี่ยงเข้าไปในพื้นที่ที่แออัด เช่น ตลาด สนามบิน และห้างสรรพสินค้า ลที่ 3 ลดการแพร่กระจายเชื้อ โดยการลดการทำกิจกรรมที่ทำร่วมกันกับคนหมู่มาก ลดการพบปะสังสรรค์ เมื่อไม่สบาย ควรหยุดงาน หยุดเรียน ลดระยะห่างจากบุคคลอื่นอย่างน้อย 1 เมตร หรือที่เรียกว่า Social Distancing และสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน เชื้อไวรัส COVID 19 กับไข้หวัดทั่วไปต่างกันอย่างไร ไข้หวัดมักจะมีไข้ตั้งแต่ไข้ต่ำจนถึงไข้สูง จาม น้ำมูกไหล แต่เชื้อไวรัส COVID 19 จะทำให้มีอาการหายใจเหนื่อยหอบ หายใจลำบาก และอาจมีอาการท้องเสียร่วมด้วย ทีนี้ทุกคนก็ทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเชื้อไวรัส COVID 19 คืออะไร ต้องปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส COVID 19 อย่างไร พวกเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ข้อมูล เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส COVID 19 ที่กำลังเกิดขึ้นกับโลกของเรา และประเทศไทยของเราในตอนนี้ค่ะ อย่าลืมปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อไวรัส COVID 19 กันนะคะ เมื่อค้างคาวหุบปีกยิ้มฉีกออก อีกระรอกระรอกก็ต่อขยาย อาทิตย์ส่องแสงจันทร์พราวดาวพร่างพราย บทสุดท้ายมนุษย์จะชนะ